สวัสดีครับ ช่องเต๋ารถบรรทุกมือสองนะครับ ก็นานๆจะได้มาอัปเดตให้ดูสักทีนะครับ มีหัวเก๋งมานำเสนอครับ เป็นหัวเดก้ากับหัวเฉินหลงนะครับ เป็นหัวตัวสีขาวนี้กับเฉินหลงด้านหลังนะครับ ส่วนหัวนี้ติดมัดจำอยู่นะครับ ก็เป็นหัวตรงรุ่นบ้านเรานะครับ วางแทนพวกเดก้าร้อยเก้าห้า สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยยี่สิบได้นะครับ หัวก็ตามสภาพนะพี่เนาะ เพราะว่าราคามันถูกมาก อ่า เดี๋ยวผมบอกราคาก่อนดีกว่า สองหัวเนี้ย ราคาเปิดอยู่ที่ห้าหมื่นห้านะครับ สองหัวห้าหมื่นห้า ก็มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ทั้งสองหัว เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นหัวหัวไปนะครับ ขอเริ่มจากตัวเดก้าก่อนนะ เดก้าด้านหลังก็จะมีตำหนินะครับ สีร่อนนะครับ สำหรับท่านไม่ซีเรียสนะ เอาไปได้นะครับเดก้า แล้วก็หลังเก๋งมีรอยแตกนะครับ ต้องเก็บงาน หลังคาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เป็นเหมือนสีโป๊มันร่อนเนาะ แล้วก็ก็ใช้สีรองพื้นทาทับมา ประตูสมบูรณ์ดีนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยไม่ผุนะ เฟอร์นิเจอร์ภายในก็มีให้ตามรูปนะพี่นะ จะขาดฝาครอบฟิวส์ตรงด้านซ้าย หน้าปัดมีให้ครบนะครับ สวิตช์แอร์ คันเบรกมือ คันเกียร์นะครับ เบาะกลาง เบาะซ้าย เบาะขวา ไม่มีอยู่เบาะนอนนะพี่นะ อันนี้ก็จะเป็นหลังคา หลังคามีผุนิดนึงนะครับ ตรงช่วงปลายนี้ผม ก็ขอคนที่รับสภาพได้นะครับ พื้นก็ยังพอได้นะ ส่วนกระดูกไม่มีผุนะพี่ กระดูกคานกลางนะ ไม่ผุ สวยๆเลย พื้นพอได้อยู่ ประตูกระจกครบทุกบานนะครับ ไม่มีแตก ไม่ร้าว เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆ <coughs> กันชนหน้ามีให้นะครับ แล้วก็ชุดขาดีดหัวเก๋ง แท่นหลังเก๋ง มีให้นะครับ สายเกียร์ สายเกียร์ยังใช้ได้นะพี่นะ แล้วก็หมอกอากาศหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่อดูดอากาศหลังเก๋งนะครับ ตะขอล็อกเก๋งมีให้ครบนะครับ เดี๋ยวดูหัวเฉินหลงต่อนะครับ เฉินหลงเป็นเฉินหลงตาเหลี่ยมนะครับ เดิมๆเลย เดิมๆบางๆเลยพี่ หัวก็จะมีตำหนิช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ กระจกครบทุกบานนะ ไม่แตกไม่ร้าว พื้นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีรูนิดหน่อย ส่วนที่เป็นหน้าปัดครบ คันเกียร์เบาะมีให้ครบนะครับ หลังคงหลังคายังดีอยู่เลยนะ หัวนี้ บางๆครับ ด้านซ้ายเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ด้านขวากระจกขึ้นลงได้ปกตินะครับ สมบูรณ์เลยกันชนหน้ามีให้นะครับ ตัวดีดหัวเก๋ง ตัวรับหลังหัวเก๋งมีให้นะครับ สายเกียร์มีให้เหมือนเดิมนะครับ สายเกียร์ อ่า แล้วก็หม้อกรองอากาศนะครับ มีให้ครบนะครับ เดี๋ยวดูพื้นซ้าย พื้นซ้ายฝั่งนี้จะหนักหน่อยนะครับ ก็ของคนรับสภาพได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ ผมก็จะมีตำหนิที่พื้นนิดนึงนะครับ หัวนี้ประตูยังสวยเลยนะครับ ไม่มีผุ สองหัวนี้ถ้าไปแยกอะไหล่ขายก็ยังคุ้มเลยนะครับ หรือท่านใดสนใจจะซื้อหัวใดหัวหนึ่งก็โทรมาคุยกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ ดูของได้ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ขอบคุณครับ